ครับ สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพระธาตุศรีป่าสักนะครับ ประจำวัดแก่งคอยนะครับ เป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะครับ มากราบไหว้ขอพรกันได้ครับ สวยสดงดงามครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ต้นยางแล้งคอยนะครับ เป็นจุดชมวิวของทางวัดครับ ติดแม่น้ำนะครับ ป่าสักครับ วิวสวยลมเย็นครับ มองเห็นแม่น้ำไหลผ่านนะครับ เย็นสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านนะครับ หลังองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุองค์ขาวตั้งงานนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหลังครับ ขององค์พระธาตุครับ เดินได้รอบนะครับ เดินชมภายในวัดได้รอบเลย น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ แล้วก็ปู่พญานาคนะครับ ศรีป่าสักนะครับ เป็นที่นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปมากราบไหว้ได้นะครับ อยู่ตรงมุมโค้งน้ำของแม่น้ำป่าสักครับ ภายในนี้คือถ้ำนาคาศรีป่าสักนะครับ มาชมกันได้ครับ สวัสดีครับ